สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ยังอยู่ใน นะครับในโหมดของการดูเหรียญที่ระลึกประเภท2บาทอยู่นะประเภท2บาทอยู่นะ คือที่ผมบอกว่า ไอ้เหรียญ2บาทเนี่ย นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผลิตในวาระเป็นเหรียญที่ระลึกนะ ไม่ใช่หมุนเวียนนะมันถึงมีสร้างน้อย เหรียญพวกนี้นะครับแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยผมเข้าใจว่าสร้างไม่เกิน500,000เหรียญนะ บางอันก็น้อยกว่าด้วย300,000 200,000 100,000อะไรอย่างเงี้ย และบางทีก็ไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนกันในท้องตลาดมากมาย ยุคที่มันเคยเอามาใช้ได้เนี่ยมันก็มีนะ เพราะว่าเขาก็เอาไปใช้จ่ายกันนะครับเอาไปใช้จ่ายเอาไปซื้อของเอาไป มีให้เห็นใน ตลาดน่ะในท้องตลาดน่ะว่าเฮ้ยมันมีการเอาไปใช้กันแต่หลังๆมาในมันมีใครก็เก็บไง พอเขาเห็นว่ามันไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนคนทุกคนเขารู้นะชาวบ้านทั่วไปเนี่ยบางทีเฮ้ยมันไม่ใช่เหรียญเขาหมุนเวียนกันไม่ใช่เหรียญบาทปกติใช่เหรียญบาทปกติเนี่ย เขาเก็บ นะเก็บคนแก่คนเฒ่ายุคก่อนเห็นแล้วเก็บเลยอ่ะ เพราะเขารู้ว่ามันมีน้อยไง พอมันหลุดมาออกไปในตลาดทีก็โอ้โหเก็บเลยเห็นปุ๊บเก็บเลยไม่ตึง เป็นที่มาของคำว่าของมันหายาก ของมันหายาก นะครับ การจะเก็บพวกนี้เพื่อนๆเข้าใจไหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าอยากจะมีก็มีนะครับมันต้องใช้ความพยายามนะ ใช้ความพยายามความอดทนใช้กำลังทรัพย์กำลังแรงเราเนี่ยพวกว่า เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าการเก็บสะสม เขาเรียกว่านักสะสมเนี่ย เขาต้องใช้เวลา ใช้เงิน ถูกไหมใช้ความพยายามอยากจะให้มันมาครบชุดครบชุดครบชุดเนี่ย นะเก็บรุ่นไหนก็แล้วแต่เหรียญบาทเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทมีทุกแบบบางคนเนี่ยเขาเก็บโอ้โหเป็นคอลเลกชัน สมัยก่อนที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนนะโอ้โหยากเพื่อน การจะเก็บสะสมอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องยากมากเพราะว่ามันไม่มีช่องทางที่เราจะรู้เลยว่าไอ้ของพวกนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างตรงไหนนอกจากว่าเป็นแหล่งมาที่ผมบอกแต่ก่อนมีท่าพระจันทร์ นะมีร้านขายเหรียญท่าพระจันทร์มีตามแผงอะไรอย่างเงี้ย นะที่จตุจักรอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเคยไปซื้อนะที่ผมเคยเดินไปแล้วก็ไปเก็บพวกเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายไง แค่เปิด YouTube Facebook ขึ้นมาก็มีแหละ search เข้าไปว่าร้านจำหน่ายเหรียญกษาปณ์นู่นนี่นั่นโอ้โหมีการแลกเปลี่ยนนี่คือการ สร้างความรู้ให้เราไง นะสร้างความรู้ให้เรา เพื่อนเข้าใจไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อน นะ ตอนนี้พวกนี้มันราคามันไม่ได้แพงมากมันไม่ได้แบบว่าเอ้ยไม่มี ปัญญาที่จะไปจับไปต้องมันไม่เหมือนพระเครื่องนะ พระเครื่องบางทีเราชอบนะเราชอบเราอยากได้เราอยากจะง้ออย่างนี้แต่พอไปเจอรุ่นที่มันแพงๆเนี่ยบางทีเราก็ไม่มีกำลัง ซื้อ นะครับไม่มีกำลังซื้อความสามารถเราไม่ถึง เราก็อดได้ แต่พอจะไปได้ก็ไปได้ของปลอม ที่ผมพูดหลายๆคลิปนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาคุยกันเรื่องว่าเอ๊ะทำไม วงการที่รักสะสมเนี่ย นะครับ เราถึงกลัวกันไงว่าเฮ้ยเวลาเราซื้อผ่านออนไลน์ผ่านอะไรเนี่ยเรากลัวของปลอม เรากลัวของไม่แท้ เรากลัวของไม่จริงเพราะทุกอย่างในนี้เนี่ยมันเป็นโลกของการหลอกลวงอ่ะเพื่อนๆมันเป็นโลกของการหลอกลวงมันถึงให้ มีมิจฉาชีพเกิดขึ้นในทุกวงการนะมันทำให้คนที่แบบบริสุทธิ์ใจเนี่ยโดนหลอกโดนต้มไปเยอะ นะครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวมาเจอกันนะเดี๋ยวดูแล้วคุยต่อเดี๋ยวมาคุยดูเหรียญกันก่อนเห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ100 ปีอีกแล้วเห็นไหมครับมันเวลา100 ปีเนี่ยมันมีหลายเหรียญนะ100 ปีเนี่ย อันนี้เป็นกระทรวงยุติธรรมนะเดี๋ยวต่อไปก็จะมีหลายกระทรวงอ่ะที่เป็น100 ปี100 ปีครบ90 ปีครบอะไรอย่างเงี้ย นะเห็นไหมเพื่อนๆจะดูเห็นไหมครับเนี่ยเป็นตาช่างเห็นไหมครับ นะและข้างหน้าเพื่อนๆดูนะครับว่ามันเป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่5รัชกาลที่9นี่ที่ผมบอกว่าเนี่ยทรงคุณค่าก็ตรง นะครับ ก็ตรงสองพระองค์ท่านเนี่ยแหละ นะเห็นไหมสภาพเพื่อนต้องดูให้สวยงามคมชัดลึก นะครับขอบอย่าให้บินนะ ผิวพรรณต้องดูให้ดีๆนี่คือสิ่งที่ นักสะสมเนี่ยเขาชอบนะครับเก็บของที่สวยเก็บของที่มันดูแล้วมันมีความสมบูรณ์อ่ะ มันก็จะได้ราคา โอเคเพื่อนๆคลิปนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ